นี่ไว้ซื่อๆมายืนยันตัวตนซื่อๆ หาเอานาที ป้าสุ่มๆดูสวัสดีครับ ทั้งห่อข้าวต้มขนมไปนาโนนเอ้ย มันบ่ง่าย ลงคลิปไปแล้ว ก็ยังบ่ทันได้ทำคลิปนี่ก็หนักอยู่เลยเนาะ เขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยาก มันไม่ง่ายเลยกว่าเขา ว่าเขาได้รายงานต่อ AI แล้ว ไม่รู้เป็นอะไรแอปเขาให้ทำใหม่แล้ว เข้าไปจ่ายโอนได้จ่ายไฟฟ้าได้ใจแต่มันเคลื่อนในคลิปคักเด้อนะแขก คอยเพ้อหลายเทื่อเดี๋ยว ก็เลยบ่ได้ เข้าไปหาเพื่อนผู้เพิ่นไล่สดเพิ่นเชิญมากก็บ่ได้ไป เขามีอย่างไรหรอกจ้ายากหลายๆก็ต้อง ขอบคุณค่ะ คนมุ่งดีกล้วยสำหวานเอามีดเฮ็ดไม่ก็ได้ กล้วยยังไม่งอม อันงอมๆก็มีไหน ลงโหลดลงโหลดขึ้นไหลเลย <laughs> เนื้อหมู ย่ายไหลลงโหลดลงโหลดขึ้นมาเลย เฮ็ดอัน เงินสมาคมหยังหยังกับไฟฟ้าผู้ใหญ่บ้านคนเฮากะ มีความสุข มีความสุขสนุกสนานมีเพื่อนหลายๆคนว่าผู้ใดสิว่างนะ ผู้ใดเด้งขึ้นมาก่อนนะ คอยไปร่วมหมู่บ่ได้เพราะว่าคอยค้นหาเพิ่นบ่เห็น คอยก็เลยต้องไล่เองเลยเพราะว่าเขาร่วมไม่ได้ ครับครับนายแขกขอบพระคุณหลายๆอยู่ดีไม่แห้งเด้อ คนใจบุญ บ่ได้ซีเรียสบ่ได้คิดมาก ครับครับนายแขกขอบพระคุณหลายๆอยู่ดีไม่แห้งเด้อ คนใจบุญ เขามีอย่างไรหรอกจ้ายากหลายๆก็ต้อง ขอบคุณค่ะ คนมุ่งดี ป้ายังบ่เข้าใจอยู่คำว่าหน้าที่หรืออันดีงาม เห็นกันทั่วโลกสิมี10 คนก็เห็นกันเบิดถ้าหากว่า อยู่ในไหลเนาะ บ่ได้ซีเรียสบ่ได้คิดมาก ทำคลิปนี่ก็หนักอยู่เลยเนาะ เขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยาก มันไม่ง่ายเลยกว่าเขา ครับผม <laughs> แต่มันคือในคลิปคักเด้อนะแขก คอยเผลอหลายเทื่อเดี๋ยว พยายามพี่น้องก็บ่ถึงดอก ได้เพื่อนหลายแล้วสิพยายามไปยามเบิดทุก
เต็มล้นอยู่แม้มันสิเก็บว่า
เอาเร็วๆเร็วๆไปทำเลยเร็วๆกำลังได้ย้อนป.3แล้ว
ฟังดู
ให้อัน ทีมงานธ.ก.ส.เข้าไป เอาเงินปันผล
อืม
ศึกษาไว้ ถ้ามีเวลา ก็ได้นั่นแหละแต่น้องไม่มีเวลาจะไปศึกษาแม้กระทั่งจะไปเติมตังจีวอลเล็ต ครับเดี๋ยววิ่งทรายก่อนครับอ๋อหลานยังวิ่งงานอยู่เตี๋ย โอ้ยครับบักพ่วง18ล้อ ปาน มาไล่สดโดยที่บ่ได้นัดหมายมาซุ่มเอาโลดว่าพี่น้องเฮาสิว่างบ่เนาะจ้าตามเพื่อน ขอบคุณหลายๆที่เขามานั่งนั่มมือนี้ในช่อง <laughs> ปั้นช่องให้โดดเด่นนะชมสวัสดีค่ะทักทายสวัสดีค่ะ นี่ขอบคุณมาก <laughs> ทำคลิปยาวจะได้เลยก็เลยลงบ่ได้ ประมาณนี้ล่ะ ก็เข้าใจอยู่เด้ <laughs> มันลงบ่ได้มัน
กาดยังว่าอยู่บ้านมีเจ้า
ทำบุญ อีหยังก็
มีบ้านประกาศนี้
ดูที่ไม้แขวนเลยหากางเกงบ่เห็น
ใส่ละซุ่มสาโหเขาสา
เอาชั่วโมงก็ได้เพราะว่าถ้าหากมีเพื่อนเขามากก็ได้1 ชั่วโมงก็ดีเนาะน่าแขกว่าผู้ใดสิว่างนะ ผู้ใดเด้งขึ้นมาก่อนนะ คอยไปร่วมหมู่บ่ได้เพราะว่าคอยค้นหาเพิ่นบ่เห็น เขาก็เลยต้องไล่เองเลยเพราะว่าเขาร่วมไม่ได้ มันเป็นช่วงๆเป็นชุดๆป้าก็บ่ค่อยมีเวลาไล่ดอก บัดนี้มื้อนี้มาซุ่มซื่อๆจังว่าแน่นะหน้าแขกว่าเฮาได้รายงานต่อ AI แล้ว 8:58ของเฮาถ้าเพิ่งไล่นี่เฮาก็9 โมงเท่าใดนี่9 โมงเท่าใดก็เบิ่งก่อน 9:19 น.ธรรมชาติครับดี ห่อขนม <laughs> เอาไม่นานเอาแค่ครึ่งชั่วโมงเอาสายชาร์จมาให้แม่หน่อยเร็วๆคนเก่งของแม่เร็วๆนางฟ้ากำลังชม ไล่สดไปนั่น มีแต่ธุระมีแต่แนวยากๆทิป ของพี่ ทิป3 เดือนกว่า กว่าจะได้โฆษณาออกอะ มีแต่ภาพนิ่งหรือว่า วิดีโอแบบ ออกอันบ่ได้ออกไผดอกเฮ็ดซื่อๆเฮ็ดแบบงมๆซ่าๆโดยตัวเองอะนะ อันผู้อยู่ขอนแก่นเฮ็ดบ่เป็นเลยกับแม่เธอเอง
อุ้ยแม่ก็ได้เป็นผู้
นี่เสียที่แต่บ่ได้เรียนซื่อๆ ไหน ลงโหลดขึ้นไหลเลย
นี่ยัง
เนื้อหมู
เอา
ย่ายไหลลงโหลดขึ้นมาเลย ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงไปถึงไหน <laughs> เป็นงั้นเหรอ คลิปสั้น ได้วินา เผลอหลายเทือแล้วเฮ็ดไฟใหม่หมอหลายเทือแล้ว ล่ะ นี่แม่ ยื่นมาให้ได้หัน ข้าวต้มถิ่มไว้แล้วจะให้ทวดเพิ่นเบิ้งให้ทวดเบิ้งไฟให้อย่าให้มันใหม่หมอด้วยล่ะแม่ <laughs> ไล่สดไปก็ได้ มีเวลาซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นเนาะจ้าเนาะ ขยันลงคลิป ขยันแต่ว่ามันก็เฮ็ดไปบ่ได้เพราะเครื่องเราไม่ดีเครื่องเฮามันล้วน เครื่องล้วนมากมากเลยตามเพื่อน ขอบคุณหลายๆที่เขามานั่งนั่มมือนี้ในช่อง <laughs> ปั้นช่องให้โดดเด่นนะ ไปเอาเครื่องของตามาค้นหายาย ตั้งเครื่องเอาไว้สิ ด้วยกัน เพิ่นเปิดให้เฮ็ดมานี่โดนปีแล้วแต่ว่าเฮาหัน เฮ็ดอัน เงินสมาคมหยังหยังกับไปฝากผู้ใหญ่บ้านได้เข้าไปหาเพื่อนหลายๆมัวแต่คอมเมนต์มัวตั้งแต่อัน ไปสวัสดี มัวแต่ไปเยี่ยมบ้านผู้นั้นเยี่ยมบ้านผู้นี้ ตอนที่เฮาอ่อน ทองพลอยหงราศีกำลัง เพื่อนดันขึ้นมาให้เฮ็ดแล้วบัดนี้กลางคืนขอบ่มีสต็อกคลิปเลย ไม่มีภาพไม่มีสต็อกคลิปอะไรเลย บ่ได้ซีเรียสบ่ได้คิดมาก ก้าวไปให้มันทันเพื่อนซื่อๆนี่ล่ะก้าวให้มันทันโลกแต่ป่านนั้นก็ยังอยู่หม่องเก่าอยู่ตัดต่อภาพก็ไม่ตัดต่อไปเรียนได้เข้าไปหาเพื่อนหลายๆมัวแต่คอมเมนต์มัวตั้งแต่ ไปสวัสดี มัวแต่ไปเยี่ยมบ้านผู้นั้นเยี่ยมบ้านผู้นี้ ได้เข้าไปหาเพื่อนหลายๆมัวแต่คอมเมนต์มัวตั้งแต่ ไปสวัสดี มัวแต่ไปเยี่ยมบ้านผู้นั้นเยี่ยมบ้านผู้นี้ ห่อข้าวต้ม <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ห่อข้าวตอรี่ บ่ได้ทำคลิปยาวก็เลยต้องมาไลฟ์สด ยืนยันตัวตน